สวัสดีคุณครูนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้ระบบเช็คสถิตินักเรียนนะครับ เนื่องจากอัปเดตใหม่นะครับ ทีนี้มาเพื่อที่จะให้คุณครูได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ในการเช็คสถิติ แล้วก็นำสถิติไปบันทึกประจำวันนะครับและไอหน้าตาระบบก็เหมือนเดิมนะครับ รหัสผ่านก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเช่นป หนึ่ง แล้วกัน พี หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เข้าสู่ระบบเหมือนเดิมเลยครับ คุณครูแต่ละชั้นก็รหัสผ่านเหมือนเดิม ทีนี้หน้าตาโปรแกรมนะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาหนึ่งคือฟังก์ชันนะครับ แต่ก่อนก็จะมีมาขาดลานะครับ ที่เพิ่มเข้ามาคือสายนะครับ นักเรียนมาสาย แล้วก็อาจจะเปลี่ยนสีสันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งคือสถิติประจำวัน เปลี่ยนยังไงมาดูนะครับสมมุติว่าเราต้องการจะดูวันที่ ยี่สิบเก้า ใช่ไหมครับให้คุณครูเลือกวันที่แล้วก็คลิกดูสถิติได้เลยนะอ่าทีนี้มาดูสถิติก็จะแสดงในลักษณะของตารางนะครับ แยกชายหญิง ว่าแต่ละวันเนี่ยนักเรียนขาดกี่คนชายขาดกี่คนหญิงกี่คนนะครับ อันนี้คือจะได้ดูสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับอ่าในสิ่งที่เปลี่ยนนะครับ ส่วนสถิติรายบุคคลไม่เปลี่ยนนะครับ สถิติประจำเดือนก็ไม่เปลี่ยนนะครับ เหมือนยังเหมือนเดิม ทีนี้สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือรายงานตารางสถิติคืออะไรนะครับอ่ะสมมุติว่ายกตัวอย่างเราต้องการดูรายงานสถิติของเดือนพฤษภาคม เราก็คลิกเลือกเดือนที่เราต้องการจะดูอ่ะหลังจากนั้นก็กดดูรายงานอ่ะทีนี้ดูครับ รายงานตารางสถิติคืออะไรครับ สถิติของนักเรียนในแต่ละเดือนว่าขาดลามาสายเท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเดือนพฤษภาก็เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดเลยนะครับ ว่าใครขาดบ้างใครลาบ้างใครสายบ้างนะครับ อันนี้คือตารางสถิตินะครับ แล้วก็มีอีกฟังก์ชันหนึ่งคือส่งออก Excel นะครับ เราสามารถ Export เป็นไฟล์ Excel ได้เลยอ่ะใครจะต้องการจะ Export เป็นไฟล์ Excel ก็คลิกได้เลยครับอ่าแล้วรอสักครู่นะครับอ่าเลือกที่ต้องการเซฟไว้ที่ไหนอ่ะผมเซฟไว้ที่ Desktop ก็กดบันทึกเลยอ่าทีนี้มาดูหน้าตาของไฟล์ Excel นะครับเป็นยังไง นะครับ หน้าจอหน้าตาของไฟล์ Excel ก็คือคุณครูสามารถนำไฟล์ Excel เนี่ยไปปรับไปแก้ไขต่างๆได้นะครับ อันนี้คือในส่วนของไฟล์ Excel ต่อมาสิ่งฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาคือ ระบบแอดมินนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวผมล็อกเอาท์ออกจากระบบแป๊บหนึ่ง แอดมินคืออะไรนะครับสำหรับครูที่ต้องการ สถิติภาพรวมของนักเรียน ทั้งโรงเรียนนะครับเพื่อที่จะนำไปบันทึกใน เล่มสถิติของโรงเรียนนะครับ รหัสก็คือ แอดมิน รหัสผ่านก็คือหนึ่ง สอง สาม แล้วก็เข้าสู่ระบบ อ่ะเนี่ยทีนี้มาดูหน้าตาของแอดมินแอดมินนะครับสามารถจัดการระบบได้ด้วยตัวคนเดียวเลยคือสามารถ เช็คชื่อได้ทุกชั้นนะครับแล้วก็สามารถดูสถิติ ภาพรวมของทั้งโรงเรียนได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผม refresh แป๊บนึง บางทีมันอาจจะโหลดข้อมูลช้านะครับฉะนั้นให้คุณครู รอสักครู่หรือว่าคุณครูก็ refresh หน้าจอก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของสถิติ สมมุติว่าต้องการดูของวันที่ ยี่สิบเก้า คุณครูก็เลือกวันที่ยี่สิบเก้าแล้วก็คลิกดูสถิติครับ อ่านะครับทีนี้ดู ก็คือจะแสดงสถิติภาพรวมทั้งหมดเลยว่าตั้งแต่ อนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับว่า นักเรียนมีทั้งหมดกี่คนชายกี่คนหญิงกี่คน นะครับใครขาดบ้างนักเรียนที่มาชายกี่คนหญิงกี่คนแล้วก็นักเรียนที่ขาดชายกี่คนหญิงกี่คนแล้วก็แสดงเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ สรุปยอดรวมทั้งหมด ของทั้งโรงเรียนให้ด้วยนะครับอันนี้คือระบบที่เพิ่มเข้ามา คุณครูสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ เนี่ยคุณครูสามารถพิมพ์ได้เลย หรือเซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้เลยนะครับอันนี้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ส่วน รายงานตารางก็เหมือนเดิมครับ คุณครูสามารถเลือกได้เลยว่าคุณครูต้องการจะดูรายงานตารางของชั้นเรียนไหน เดือนอะไรแล้วก็ คลิกดูได้เลย อ่าอันนี้ปหนึ่งยังไม่มี รอสักครู่นะอันนี้ไม่เป็นไร สงสัยข้อมูลยังไม่อัปเดตนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมลอง refresh ดู ส่วนหน้าตารางสถิตินะครับคุณครูก็เลือกเลยว่าต้องการดูชั้นไหนนะครับ เดือนอะไร แล้วก็คลิกดูรายงานเห็นไหมครับมาละเมื่อกี้มันอาจจะช้านะครับ เนื่องจากอินเทอร์เน็ตผมช้าด้วยแหละนะครับ อันนี้ก็คือรายงานสถิติ คุณครูสามารถแอดมินมาจัดการได้เลยนะครับ หรือคุณครูเวรประจำวันก็ได้ครับ ที่ต้องการบันทึกสถิติก็เข้ามาดูมาเช็คได้นะครับ อันนี้ก็คือระบบที่เราอัปเดตคร่าวๆนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มีแนะนำแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ